สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Melbourne ชื่อเล่นชื่อบูรณศักดิ์ชื่อเล่นชื่อบูรณศักดิ์ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Melbourne ชื่อจริงชื่อบูรณศักดิ์ครับ วันนี้เราจะมาวาดรูป อย่าลืม กดติดตาม subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ เรามาดูกันครับ อย่างแรกเราให้ทำแบบนี้ก่อน อันที่สอง เหมือนตัว A
อย่างที่สาม อย่างที่สี่อย่างที่ห้า เอาบ้านกี่ชั้นกันครับ อย่าลืมคอมเมนต์
เรียบร้อยยังคะ
ได้แล้วครับ
ไหนเล่าซิวาดอะไรบ้าง
อันนี้คือพวกดอกไม้นะครับ อันนี้คือผีเสื้อนะครับ
อืมผีเสื้อ
ส่วนอันนี้คือไข่ครับ อันนี้คือนก
นกที่มีปีกเหมือนไดโนเสาร์ อันนี้ก้อนเมฆอันนี้ก้อนเมฆอันนี้พระอาทิตย์ฮักกี้วอกกี้ ดอกไม้เหมือนกันเต็นท์แล้วก็กองไฟ แล้วก็บ้าน แล้วก็ธงแล้วก็เปิดรถที่เปิดรถ อันนี้หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง แล้วก็ปล่องไฟ แล้วก็สระว่ายน้ำแล้วก็รั้ว รั้ว
ไอตัวเนี้ยใหญ่อะไรนะอามองอาร์ตอะ มันจะไม่ต่างกันเนี่ยไอที่ตัวมันเป็น impostor มันจะมีจุดๆเนี่ยมันจะมีจุดๆอยู่บนหัวแต่ไอตัวไม่ใช่ impostor มันจะไม่มี มันจะปกติ กิจกรรมวันนี้ก็คือวาดรูป เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาพบกับการวาดรูป ลืมแนะนำตัวเลย เราเด็กชาย Melbourne เด็กชาย Melbourne ชื่อเล่นชื่อ Melbourne ชื่อ อะไรนะ <laughs>
ชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อ
ชื่ออะไรเอ่ย
บุญรักศักดิ์ศรีโลมา วันนี้เราจะมาวาดรูปกันอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์